ฉันเลือกที่จะมองโลกใบนี้ด้วยดวงตาแห่งความรักและความมีเมตตา ฉันเลือกมองทุกสิ่งให้ชัดเจนด้วยดวงตาแห่งความรัก ฉันรักสิ่งที่ฉันเห็น ความรักอยู่รอบตัวฉันตลอดเวลา และความสุขก็ท่วมท้นในโลกทั้งใบของฉัน ฉันรู้ว่าสิ่งที่ฉันให้ออกไปจะย้อนกลับมาหาฉันแบบเท่าทวีคูณ ดังนั้นวันนี้ฉันจึงเลือกที่จะมอบความรักให้กับทุกคน ฉันเกิดมาบนโลกใบนี้เพื่อที่จะเรียนรู้ที่จะรักตัวเอง และแบ่งปันความรักนั้นให้กับทุกคนรอบกาย ฉันได้รับความรักและการสนับสนุนจากจักรวาล หัวใจของฉันเป็นอิสระจากความคิดของคนอื่น ฉันสอดคล้องกับความถี่สูงสุดของความรัก ฉันดูแลความเป็นเด็กน้อยในตัวของฉัน และรักเขาอย่างไม่มีเงื่อนไข